เฮ้ยไปล้างมือให้บาดกันเลยเฮ้ยมาแล้วหรอก
มือกระกระตุก
แต่ปล่อยมาล้างมือเดี๋ยวยายอะไรนะ
นั่งมือก่อนตั้งดี
จ้าจ้าโอเคโอเคโอเคยายไปล้างมือก่อนแป๊บนึง
นั่ง
ยายล้างมือก่อน
ตั้งมือก่อนเราไปเข้าดีกว่าค่อยๆดีกว่า ที่เรียนที่จัดตังจะไปโยนได้จะติดตามเราจากนั้น เหม็น ไม่เห็นนั่นไม่เห็นเห็น ว่าเห็นเลย
ล้างมือแล้วค่ะ ล้างมือแล้วค่ะ
คือล้างมือก็แย่ห้ามือ
ล้างมือแล้วค่ะลองดู หอมไหม
เหม็น
ว้ายหอมไหม
เหม็น
เอ้าหายแล้วยายล้างสบู่ด้วยอ่ะหอมแล้ว
ไปล้างมือดีกว่า
เอาล้างแล้วไงหนู
แต่น้ำไหม
ล้างแล้วหนูไม่เหม็นหนูไม่ต้องล้างหรอกหนูเพิ่งอาบน้ำเสร็จไง
พาไปกว่า
เดี๋ยวยายมาขายของกันนะเอาปิดประตูปิดประตู ยายมาขายของละ โอ้ย ก็มีใครอยู่ไหมคะ โอเค หนูยายมาขายของค่ะ
เหม็น
หายแล้วดูหน่อยดมดูฮะ หายยัง ไม่เหม็นหรอก
เหม็นตา
ไม่เหม็นจ้า ยายมาขายของมาขายเอาตังค์มาซื้อตังค์มาซื้อหน่อยตังค์มาซื้อก่อน20 บาทค่ะ20 บาท20 บาทค่ะ20 บาทค่ะเอาให้ค่ะเอาให้ค่ะเอาให้นะคะโอ้ เอาให้ค่ะเอาให้ค่ะเอา20 บาทค่ะ20 บาทค่ะ เอากี่บาทคะ เอากี่บาทคะ
ไม่
เอา20 บาทไหม
เจ็บเจ็บ
เอาเนี่ยเอา20 บาทนะคะเดี๋ยวเอาให้นะคะ โอ้ยทำไมออกยากจังถุยหลุดแล้วเอาจ้าเอาตังค่ะ ตังจ้าก่อนจ้า
ตา
จ้าตังค่ะเอาข้างล่างไหมเอาข้างล่างไหม ปิดหน่อยปิดหน่อยปิดข้างล่างหน่อยอ่ะปิดหน่อยปิดหน่อยปิดหน่อยปิดไว้ค่ะโอเค
น้องไม่ผิด
โอเคน้องเพชรปิดหน่อยค่ะปิดหน่อยค่ะปิดหน่อยค่ะ ว้าย เห็นกล้องไหม เห็นกล้องไหม
ขอขายดู
อุ้ยไก่ หนูยิ้มใส่กล้องได้ไหมหนูยิ้มใส่กล้องได้ไหมคะสวยๆไม่แอคท่าเหมือนอยู่ในสระน้ำเมื่อวานเนี่ยหนูทำยังไงนะ
ไม่
นี่หรอนี่หรอนี่หรอคะว้าย ยางดีกันนะตับ ตับ
ไม่อยาก
แล้วใส่กางเกงในอยู่ค่ะ
นะ จับ
เจ็บไหมคะ
มือ
เจ็บมากไหม เวลากี่โมงกี่ยามแล้วนี่จะเอาหนูไปนอนเนี่ย เมื่อเช้าไปเล่นกับพ่อกับแม่บัดนี้พอเขาได้ตื่นแม่ได้อยากนอน โทรขึ้นไปมาเอาแน่อยากนอนแล้วนะแม่เพิ่นได้นอน
นะ
ก็เลย มื้อเช้าบ่ทันได้ตื่นเด้อันแต่ฝนโทรมา ไห้พากันไห้พร้อมกันสองคน ก็เลยสินอนตะเวน ไลฟ์สดแล้วก็จะลงไปนอนนี่ ไม่เห็นแล้ว โอ้ ถือดักยาย ใครทำ
เอาให้เลย
ขอโทษเลย
เอาให้เลย
ขอโทษยายก่อนเลย
เอาให้เลย
ขอโทษยายก่อนเลย ขอโทษไหม ไม่ขอโทษหนีบหูนะ ขอโทษยัง ขอโทษยังคะ
ขอโทษจ้า
ขอโทษจ้าด้วยพี่น้องเพชรขอโทษจ้าด้วยลูก
ขอโทษจ้า
ได้ค่ะ เก่งมาก
จ้าหยุดดูหน่อย
เออจังจู่ๆนี่หูแม่ โอ้ดูยายจะใส่หูนะ จะใส่หูนะหนูอย่าดึง อย่าดึงหูยายนะ แล้วเพชรใส่เหรอ เพชรมันเจ็บนะดูหูยาย โอ้ยเจ็บนะ อย่าดึงนะ อย่าดึงนะ
แค่นี้กลัว